สัจธรรมว่างมีครั้งที่ห้าสิบห้าเรื่องประโยชน์ของหนึ่งแก่นสามทัศนะ ท่านคงโหย่วฮันเหยินเมตตาเมื่อวันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่านที่ข้าพเจ้าเคารพ วันนี้พวกเราพบกันในความว่างอีก ข้าพเจ้าอยู่ในความว่างขอกราบองค์เดิมที่เป็นพุทธะของทุกท่าน องค์เดิมองค์นี้เดิมทีก็คือพุทธะ พวกเราลุ่มหลงและทำให้สภาวะพุทธะสูญหายไป ตกสู่โลกโลกียะ กลายเป็นคนพเนจรอยู่ในโลกมนุษย์ ถูกโซ่มากมายล่ามไว้ เป็นอนันตชาติมา พวกเรามีชีวิตอยู่ในความว่างแท้ แต่พวกเราไม่สามารถเข้าถึงความว่างแท้แยบยลมี สภาวะนี้ต้องมีไม่มีว่างไม่ว่าง ในจิตใจของพวกเรายึดติดรูปลักษณ์ ยึดติดธรรมวิถี ยึดติดอยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ ธรรมลักษณ์นี้มาจากไหน มาจากสี่มหารูปลักษณ์ว่างมีของฟ้าดิน รูปลักษณ์ฟ้า รูปลักษณ์ดิน รูปลักษณ์คน รูปลักษณ์ธรรมวิถี มันกลายเป็นเสียงและรูปอยู่ข้างในสิ่งรับรู้ในจิตใจ เสียงและรูปมากมายไร้ขอบเขต แอบซ่อนไว้ไม่สิ้นสุด ไม่สิ้นสุดที่จะแอบซ่อนอยู่ในความว่าง ความว่างของสัตว์เป็นความว่างแห่งอวิชชา สภาวะความว่างแห่งอวิชชามากมายเปลี่ยนแปลงออกมา ถ้ามันไม่มีความว่างนั้น มันก็ไม่สามารถเกิดความคิดและสิ่งรับรู้ที่ยึดติดแบ่งแยก เราต้องทำความเข้าใจอะไรคือหนึ่งแก่นสามทัศนะ อนันตชาติมาไม่มีใครสักคนเอาหนึ่งความมีได้ ไม่มีสักคนเอาหนึ่งความว่างได้ ดังนั้นวันนี้พระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลกมาเบิกเนตรพยากรณ์บอกให้พวกเรารู้ถึงหลักธรรมแห่งฟ้าโฉมหน้าดั้งเดิมของพวกเราคือสภาวะมีไม่มีว่างไม่ว่าง เจิมลงไปมีเอาออกไม่มี ความหมายที่สำคัญอยู่ที่เอาออก พวกเรารู้แต่ความมีแต่ไม่รู้เบื้องหลังของความมีคือไม่มี ดังนั้นมันคือสภาวะมีไม่มี หลักธรรมสากลนี้บ่งบอกถึงสภาวะดั้งเดิมของพวกเรา รูปลักษณ์ลักษณะในฟ้าดินที่เราสามารถจำ ธรรมวิถีที่เราสามารถจำ ล้วนคือมีไม่มี เมื่อจำมีไม่มีแล้ว ก็เข้าถึงสภาวะว่างไม่ว่าง แต่สัตว์เป็นความจำที่เป็นอวิชชา ยังเลอะเลอะเลือนเลือนอยู่ในอวิชชา สัตว์จึงไม่สามารถพูดเรื่องกฎแห่งกรรม เพราะมันมีอวิชชามืดบอด อวิชชาก็คือต้องรับกรรมสนอง เหมือนกับการถูกลงโทษ ถึงเวลารับกรรมของมันแล้ว ดังนั้นสัตว์ทั้งหลายล้วนอยู่ในท่ามกลางรับกรรมตอบสนอง แต่มันก็ยังมีสภาวะของหนึ่งแก่นสามทัศนะ ไม่ว่าเป็นสัตว์ประเภทไหน ล้วนมีสิ่งรับรู้ของมันเอง แยกแยะเป็น เป็นการแยกแยะที่เป็นอวิชชา ไม่ว่าจะเป็นสัตว์สี่ขา สองขา หรือไม่มีขา ล้วนมีสิ่งรับรู้ก่อเกิดการใช้ มันไม่รู้จักกฎแห่งกรรม ไม่รู้ว่ามันสร้างบาป ไม่รู้ว่าการกระทำทั้งหมดอยู่ในสิ่งรับรู้ของมัน ส่วนคนเรา เป็นชาย เป็นหญิง คนทั้งหลายในโลกนี้ ทุกประเทศ ทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา ล้วนต้องใช้หนึ่งแก่นสามทัศนะ จึงสามารถเกิดประโยชน์ได้ อะไรคือหนึ่งแก่นสามทัศนะ สิ่งแรก คือธาตุที่ไร้รูปลักษณ์ ได้แก่ จิตใจ กับอัตตาและสิ่งที่อัตตารับรู้ หรือจิตญาณกับมีไม่มีว่างไม่ว่าง มันไร้รูปลักษณ์ ซึ่งการกระทำทั้งปวงของพวกเรา การขับเคลื่อนทั้งหมดต้องพึ่งสิ่งไร้รูปลักษณ์ จึงทำให้สิ่งที่มีรูปลักษณ์สามารถเคลื่อนไหวได้ พวกเราจะปรากฏรูปลักษณ์ มารับกรรมสนอง จะมาเวียนเกิดอีกเป็นชายเป็นหญิง มาหมุนเหตุปัจจัยผลกรรมสนอง ปรากฏรูปลักษณ์ ต้องมีหนึ่งแก่นสามทัศนะ หนึ่งแก่นสามทัศนะ ต้องอาศัยสภาวะมีไม่มีว่างไม่ว่าง มีก็มีไม่ได้ ว่างก็ว่างไม่ได้ ดังนั้นสรรพสิ่งสรรพรูปในฟ้าดินจักรวาล ล้วนอยู่ในหนึ่งแก่นสามทัศนะ คนอยู่ในหนึ่งแก่นสามทัศนะ คนใช้จิตใจกับสิ่งที่อัตตารับรู้ เป็นหนึ่งแก่น ต่อมาใช้ร่างกาย ทั้งร่างกายของคนล้วนคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง อยู่ในจิตใจกับสิ่งรับรู้ก็มีไม่มีว่างไม่ว่าง อยู่ที่ร่างกาย อวัยวะต่างๆ การขับเคลื่อนของร่างกาย ก็อยู่ในมีไม่มีว่างไม่ว่าง การประดิษฐ์รูปลักษณ์ทั้งปวง การคิดวิธีต่างๆ การงานทั้งหมด บุคคล เรื่องราว วัตถุ เป็นหนึ่งแก่นสามทัศนะ ไม่สามารถออกห่าง หนึ่งแก่นสามทัศนะ คือการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันของหลักธรรมสากล กฎเกณฑ์ที่เปลี่ยนแปลง ออกมาอยู่ที่กฎแห่งกรรมที่ไม่เหมือนกัน เช่น ลายนิ้วมือ ลายมือของคนทั้งโลกไม่เหมือนกัน นั่นคือกฎแห่งกรรมที่เราก่อ แล้วปรากฏออกมา มนุษย์จึงมีปัญหามากมาย มีเรื่องราวมากมาย มีการต่อสู้แย่งชิงมากมาย มีความทุกข์ ความกัดกลุ่ม ความเสียใจ สาเหตุมาจากไหน พวกเราไม่รู้ว่ามาจากข้างในความว่าง สิ่งที่อัตตารับรู้ เป็นกฎแห่งกรรม ข้างในผูกมัดไว้แน่นมาก ก็คืออัตตาผูกมัดสิ่งที่อัตตารับรู้ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าเธอทำอาชีพอะไร ล้วนต้องใช้ความคิด ความคิดนั้นอยู่ที่ไหน อยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ สิ่งที่อัตตารับรู้ สภาวะดั้งเดิมของมัน ลักษณะเดิมของมัน ความคิดเดิมของมัน โฉมหน้าดั้งเดิมของมัน คือมีไม่มี ให้เราใช้ เอาไม่ได้ พวกเรามีความทุกข์ ความเสียใจ สร้างกฎแห่งกรรม มีวิบากกรรม มีบุญคุณความรักความแค้น มีความปิติยินดี เศร้าโศก ระทมใจ ก็เพราะข้างในสิ่งที่อัตตารับรู้มีการพันธนาการ ดังนั้นคนเราไม่ว่าจะรักจะแค้น ล้วนอยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ ข้างในสิ่งที่อัตตารับรู้ ถ้าเราสามารถปลงได้ ปล่อยวางได้ ทำให้มันสมบูรณ์ เรียกว่าว่างแท้แยบยลมี เรียกว่าทำวิถีแยบยลแห่งญาณตน ทำวิถีแยบยลแห่งญาณตนก็คือ ไม่มีที่ใดอยู่ ไม่มีที่ใดไม่อยู่ ตอบสนองและสลายได้ดังต้องการ ตอบสนองก็คือสลาย สลายก็คือตอบสนอง คนเรามีอวิชชาอยู่ในจิตใจ ใจไม่ตาย เผาไม่ถูก ฝังไม่ได้ ไม่เน่า ไม่เหม็น มันไร้รูปลักษณ์ มองไม่เห็น จึงมีคำพูดประโยคหนึ่งว่า ความทุกข์ของคนเราอยู่ในจิตใจ ทุกที่ล้วนใช้ใจ ไม่สามารถห่างจากใจ แต่ก็หาใจไม่เจอ เพราะว่าใจนี้ทำให้เราเป็นทุกข์ทรมาน เป็นอนันตชาติมาแล้ว ไม่สามารถห่างจากมัน แล้วก็ไม่สามารถไม่มี แล้วหาใจก็หาไม่เจออีก ปัญหาอยู่ที่ตรงนี้ จึงบอกว่า ใจลับๆยึดเอาไม่ได้ วันนี้ข้าพเจ้าจะบอกพวกเรา ผันใจนี้ให้มีไม่มี ก็กลับสู่หลักธรรมสากล กลายเป็นแก่นสากล กลายเป็นโฉมหน้าดั้งเดิมของฟ้าดินจักรวาล มีไม่มี ดังนั้นเห็นความมีก็คือใจต้องจำไว้ให้ดี ความมีก็คือใจ มีไม่มี เรียกว่าญาณ ระหว่างความมีกับไม่มี ล้วนจำอยู่ในข้างในไม่ออกห่าง ถ้าเป็นความมีก็เป็นอุปสรรค จิตใจข้างในเกิดการติดขัด ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงสภาวะมากมาย มีไม่มีก็อยู่เหมือนกัน เรียกว่าเมตตา ปัญญา บุญกุศล มันไม่มีการยึดติด ไม่มีคู่ปรปักษ์ ไม่เพ้อฝัน ดังนั้น มีก็อยู่ มีไม่มีก็อยู่ คือทักษะที่ยิ่งใหญ่ของคนเรา ดังนั้นเราต้องเข้าใจถึงการกระทำของหนึ่งแก่นสามทัศนะ เราจะเป็นพุทธะก็ไม่ห่างหนึ่งแก่นสามทัศนะ จิตญาณไม่มีที่ใดอยู่ ไม่มีที่ใดไม่อยู่ ทะลุฟ้า ทะลวงดิน กระจายทั่วอวกาศ สามโลกทศทิศ ข้างในจิตญาณมีอัตตา เรียกว่าอัตตาจริง โดยหมุนวัตถุเป็นมีไม่มี ก็กลายเป็นอัตตาจริง แล้วหมุนรูปลักษณ์วัตถุเป็นมีไม่มี ก็คือรู้จริง อันหนึ่งอัตตาจริง อันหนึ่งรู้จริง เรียกว่าพุทธะ รู้จริงไม่มีอะไรไม่รู้ เรียกว่าพุทธธรรมไร้ขอบเขต จิตญาณตนกับอัตตาและสิ่งที่อัตตารับรู้ เรียกว่าหนึ่งแก่นสามทัศนะ กลายเป็นธรรมธาตุ พวกเราได้เข้าสู่บ้านพุทธะแล้ว หลายสิบปีนี้ต้องฝึกฝนเคี่ยวกรำ ต้องผัน ต้องแก้ไข ต้องปฏิบัติจริง หมุนจนมีไม่มีไม่ถดถอย จึงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกได้ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ ต้องเข้าถึงมีไม่มี ว่างไม่ว่างทั้งนั้น การบรรลุไม่ใช่เหมือนกันหมด มีไร้ขอบเขต ได้ธรรมกายก็มีไร้ขอบเขต ได้สัมโภคกาย เป็นสัมโภคกายกุศล ก็มีไร้ขอบเขต นั่นเรียกว่าเทพเทวา ถ้าได้กายมนุษย์ ก็มีไร้ขอบเขต ก็คือปรากฏกายเนื้อ กายเนื้อนี้ต้องรับการเกิดแก่เจ็บตาย ต้องรับเคราะห์ภัยมากมาย เคราะห์ภายในความว่าง ก็คือข้างในความว่าง จิตใจกับสิ่งรับรู้พัวพันกัน เช่น ใจฉันทุกข์มาก กัดกลุ่ม โกรธ แค้น นั่นก็คือรับเคราะห์ภายในความว่าง พอฉันได้ยิน ได้เห็น ได้คิดถึง ฉันก็ไม่สบายใจ ทุกข์ใจ นั่นก็คือ เคราะห์ภายในความว่าง รับเคราะห์ภัยอยู่ในความว่าง ชีวิตคนเราจะแต่งงานจะหย่ากัน ล้วนมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ ล้วนอยู่ในความว่าง ไม่ใช่อยู่ในความมี ถ้าสิ่งที่อัตตารับรู้ออกจากร่างกาย ร่างกายนี้กลายเป็นดิน พวกเรายึดความมีเป็นของจริง บางคนมีอนุสัย นิสัยที่ก้าวร้าว นิสัยที่ร้อนแรง พูดถูกคำหนึ่งก็ทนไม่ไหว จึงเกิดบุญคุณความแค้น แล้วมีไหม มีใครเอาได้ไหม มันเป็นเคราะห์ภายในความว่าง มันจะผ่านไปกลายเป็นไม่มี ดังนั้นเราต้องเข้าใจเคราะห์ภายในความว่าง การเป็นคนของเราต้องทำให้บริบูรณ์ การกระทำเรื่องราว การปฏิบัติต่อทุกคนต้องทำให้สมบูรณ์ เพราะไม่มีสักอย่างเป็นความมีอยู่ มันเป็นแค่ความจำเท่านั้น ไม่ว่าจะทำอะไร ไปเรียนหนังสือ ไปเที่ยว ไปร้องเพลง เป็นต้น ล้วนอยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ มันเป็นธรรมวิถีอยู่ในความว่าง สิ่งที่อัตตารับรู้เกิดประโยชน์ใช้ เกิดการขับเคลื่อน เหมือนดั่งมายา เหมือนดั่งภาพวาด ข้าพเจ้าให้กำลังใจซึ่งกัน ร่วมกันค้นหาหนึ่งแก่นสามทัศนะ หนึ่งแก่นสามทัศนะของร่างกาย พวกเราต้องอาศัยหนึ่งแก่นของหลักธรรมสากล หนึ่งลักษณ์รวมมีไม่มีว่างไม่ว่าง ดำเนินการด้วยกัน พวกเรามาเกิดก็ต้องอาศัยหนึ่งแก่นสามทัศนะ พวกเราตายก็ใช้หนึ่งแก่นสามทัศนะ เวลาใช้ก็ต้องใช้หนึ่งแก่นสามทัศนะ เมื่อพวกเรามองเห็นสิ่งเหล่านี้เข้าใจแล้ว เราก็ปลงได้ มันเป็นขั้นตอนที่ให้พวกเราประสบความสำเร็จ มันเป็นขั้นตอนที่ให้พวกเราแก้ไข มันเป็นขั้นตอนของการรับกรรมสนอง เพื่อให้พวกเราผันแปร ให้พวกเราบำเพ็ญจริง เคี่ยวกรำจริง ต้องผันแปรสภาวะทั้งปวง ในโลกนี้ไม่มีใครเอาอะไรได้ แค่ให้พวกเรารู้จักผัน เปลี่ยนแปลง แล้วบรรลุสำเร็จ วันนี้ตั้งแต่เช้า ข้าพเจ้าก็มาให้กำลังใจซึ่งกัน หวังว่าพวกเราสามารถบริบูรณ์ ข้าพเจ้าก็แก่แล้ว ก็จะพูดสัจธรรม พูดจนกว่าไม่สามารถพูด แล้วก็สืบทอดต่อคนรุ่นหลัง แล้วถ่ายทอดสู่ทั่วโลกต่อไปถึงสามโลกทศทิศ สามารถช่วยคนช่วยโลก ให้คนในใต้หล้าสามารถเข้าใจกฎแห่งกรรม คนปัจจุบันมีความทุกข์ เพราะไม่เข้าใจกฎแห่งกรรม คิดว่าตายแล้วอะไรก็ไม่มีแล้ว คิดว่าไม่มีกฎแห่งกรรม เขาไม่รู้ว่า มองใครเป็นผู้มอง ฟังใครเป็นผู้ฟัง พูดใครเป็นผู้พูด คิดใครเป็นผู้คิด พวกเขาไม่รู้ พวกเขาคิดว่าเป็นสมอง เคยมีใครพูดไหมว่าสมองของฉันรักเธอ สมองรักไม่เป็น มีไว้ให้พวกเราใช้ ให้สิ่งที่ไร้รูปลักษณ์ใช้เกิดเป็นประโยชน์ สมองเป็นสิ่งที่เน่าเหม็น ต้องเผา ต้องฝัง จะรักได้อย่างไร ความรักอยู่ข้างในสิ่งที่ไร้รูปลักษณ์ ความทุกข์ ความกัดกลุ่ม เสียใจ อยู่ในจิตใจไม่สามารถมองเห็น เพราะมองไม่เห็นจึงเกิดปัญหา จึงมีคำพูดว่า สามีภรรยา นอนด้วยกันจนเสื่อขาดไปแล้วสิบผืน ก็ยังไม่สามารถสัมผัสถึงใจของซึ่งกันและกันได้ จะสัมผัสใจได้ต้องอาศัยมีไม่มี เราจึงสามารถค้นเจอต้นกำเนิด ค้นเจอลักษณะดั้งเดิมที่แท้จริง ไร้รูปไร้ลักษณ์ ลักษณะที่แท้จริงของฟ้าดิน ค้นพบโฉมหน้าดั้งเดิมของคนเรา การได้เกิดเป็นคนเป็นเรื่องยากมาก ต้องสำนึกคุณพระคุณของฟ้า พระคุณของบรรพจารย์ จะเข้าใจถึงลักแท้ของฟ้าดินไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่ใช้เงินซื้อได้ ต้องใช้ความจริงใจ มีมโนธรรมสำนึก ไปทำความรู้แจ้ง ดังนั้นที่กล่าวมา หากมีส่วนที่เสียมารยาทต่อใคร โปรดให้อภัยด้วย วันนี้ก็ขอมาให้กำลังใจซึ่งกันเพียงเท่านี้ สำนึกคุณแล้วสำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก สวัสดี